แห่จับตาอุ๊งอิ๊งแพทองธารบินพบทักษิณก่อนโหวตนายก นางสาวแพทองธารชินวุฒหรืออุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพครอบครัวที่มีอุ๊งอิ๊ง สามี ลูกสาว นายทักษิณชินวัตร และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่ารอบนี้มาถึงก่อนพ่อกับอาเลยพาหลานมารับที่สนามบินค่ะ แน่นอนว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตามอง เพราะการบินไปพบทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีก่อนจะมีการโหวตเลือกนายกในอีกสามวันข้างหน้า คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกหก ส่วนที่พรรคเพื่อไทยตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงเงียบเหงา พรรคยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด มีรายงานว่านายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยจะเดินทางเข้ามาที่พรรคช่วงบ่ายวันนี้ ขณะที่สื่อมวลชนมาเฝ้าสังเกตการณ์ความเคลื่อนไหวของพรรคตามปกติ